รู้สึกยังไงกันบ้าง
วันที่รอคอย
วันที่รอคอยค่ะ
ครับ
พี่เวียร์รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ ดีครับขอบคุณที่ทุกคนที่มาแบบว่านะฮะ ให้กำลังใจ ทีมงานนักแสดง ก็ เราใช้เวลาในการทำงานก็ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนานเหมือนกันแล้วก็ อยู่ในช่วงบ่มเพาะตัดต่ออะไรเงี้ยคือทำทุกอย่างคือแบบว่าให้ออกมาดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ดีวันนี้พร้อมทุกอย่างแล้ว จริงๆตัดจนถึงไม่กี่วันนี้เองนะ เพิ่งจะได้แบบว่าคลอดออกมาวันนี้พร้อมๆกัน ก็ได้ดูก่อนแล้วนะจ๊ะทุกคนอ่าที่ได้ดูก่อนแล้วก็พร้อมกันทั่วประเทศวันที่หกเมษายนทุกโรงภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นก็ดีใจครับดีใจครับ
ความน่ากลัว
อุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นเลยนะ
ไม่มีพิรุธเลย
ดีครับก็คือเรียกว่าอะไรให้พี่จิมเล่าแล้วกัน
คือต้องบอกก่อนว่าคือหนังผีเรื่องนี้เป็นหนังผีที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่ผมเคยทำมาเลยฮะด้วยความที่มันแบบไม่ใช่แค่เป็นหนังผีที่น่ากลัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันมีความแบบลุ้นระทึก หลายคนที่เคยดูแล้วได้มีโอกาสดูก่อนเงี้ยจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันมีความเป็นหนังแอคชั่นอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะมีความรสชาติใหม่ๆที่เราไม่เคยดูมาก่อนอะไรเงี้ยก็ ลุ้นเหมือนกันว่าคนดูดูแล้วจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับผม อยากให้สนุกกัน
ครับ
พี่มิวพี่มิว
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆคือจะบอกว่านักแสดงค่ะ ไม่ได้ดูก่อนนะคะมาดูวันนี้พร้อมกันใช่ค่ะ
เราพร้อมกัน พี่ครับ
ก็น่าจะได้ดูพร้อมกันกับพี่พี่ดูกันใช่ไหม <laughs> ก็จะได้ดูกันตื่นเต้นมากเพราะเป็น
ดูหรือเปล่าไม่ใช่เสร็จแล้วกลับ
<laughs> ดีพูดดักคอไว้เลย
เออ
เป็นเรื่องที่เหมือนแบบ ดูไม่เคยเล่นภาพยนตร์ที่เป็นลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วก็เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนอ่านบทรู้สึกว่า เนื้อเรื่องมันมีความน่าติดตามอยู่ตลอดเลยมันไม่สามารถพักไปห้องน้ำได้เลยอ่ะมันก็เลยแบบเอออยากจะรู้ว่าแบบตอนเราเล่นอ่ะเราเล่นแบบกันไปเต็มที่แล้วเราอยากรู้ว่าแบบพอมันมาอยู่ในภาพยนตร์จริงได้ยินเสียงได้ยินภาพแบบที่มันมีบรรยากาศร่วมกันของคนในโรงอ่ะอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็อยากดูแล้วเนี่ย
พี่ต่ายบ้างคะหลายคนคาดหวังเหมือนกันแบบว่า
อุ้ย
อุ้ย
จริงเหรอ
อุ้ย
กดดันอีกแล้ว
กดดันกดดัน
กดดันอีกแล้ว
ซี่อย่าซี่
คาดหวังในตัวพี่ที่เป็นบทคุณราตรีอะเหรอ ตายแล้วพี่จิมเห็นไหมพี่จิมโยนมาให้พี่เต็มๆเลย เออก็จะอยากจะบอกว่าตั้งแต่อ่านบทอะนะคะแต่ จี ดี เอช ส่งบทมาให้ แล้วก็บอกเลยว่าเอ้ยอยากเล่น อยากเล่นมากเพราะว่าเป็นบทที่เรายังไม่เคยได้รับด้วย character ที่เราได้ได้เปลี่ยนไปทุกคนแบบแบบที่ทุกคนเห็นนะคะว่าพี่ใส่คอนแทคเลนส์นู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ในบทมันก็ น่าติดตาม ระทึกใจ เหมือนที่พี่จิมบอกเรามีหลากหลายมากในในเรื่องนี้ พี่ก็ยังไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่าไม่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 มีใครได้ดูเลยนักแสดงนะคะผู้กำกับอาจจะได้ดูบ้าง แต่นักแสดงไม่ไม่ได้ดูเลยตอนเนี้ยเมื่อกี้เราก็ยังแอบคุยกันเลยว่า เอ๊ะ จะเป็นยังไง
ครับ
ที่เราเล่นเป็นทั้งหมดที่เราใส่กันแบบเต็มเต็มคนนี้แรงเยอะมากขอบอก ตัวเล็กเนี่ยแรงเยอะมาก แล้วก็อยากจะเห็นนะคะว่าในหนังเนี่ยออกมา feedback จากคนดูจากแบบน้องๆพี่ๆสื่อวันนี้นะคะที่ต้องดูพร้อมกันเนี่ยว่าจะเป็นยังไงฝากด้วยนะคะ
ครับ
ใน teaser นี่คือแค่น้ำจิ้มใช่ไหมพี่เวีย
โอ้ย แค่ไม้เลย
แค่อะไรนะ
แค่ไม้ลูกชิ้นเลยอ่ะ
ไม้ลูกชิ้นอ๋อยังไม่ใช่น้ำจิ้มอีก
แค่ไม้ลูกชิ้น ยัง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 ไม่เจอน้ำจิ้ม
คือต้องต้องบอกว่าใครที่อยากดูหนังเรื่องนี้ครับอยากให้หลบ spoil ดีๆ
อ่าถูก
คือฝากพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้ครับถ้าจะกรุณาอย่าเพิ่ง spoil เนื้อเรื่องบางอย่างเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันแบบถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยอ่ะรู้แค่ teaser รู้แค่ trailer อ่ะจะสนุกที่สุดเลยอ่ะ
ครับ
ก็อยากให้แบบว่าใครที่อยากสนใจอยากดูให้มาดูวันวันแรกๆเลย
ครับ
แสดงว่ามีการหักมุม ที่ของหนังใช่ไหม
ก็ต้องไปติดตาม
คือ มันมีความลับเยอะฮะคนคนนี้ครับ
ใช่ ลูกมาตามแล้วค่ะ
เออเออลูกตามแล้ว
แต่อยากอยากไม่อยากให้ spoil จริงๆเนาะ
เออ
ให้พี่จิมฝากนิดนึงเนาะ ครับ ที่หก
ได้
ก็วันที่หกเมษายนนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องบ้านเช่าบูชายัญครับจะเข้าฉายโรงภาพยนตร์ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามในโรงภาพยนตร์เท่านั้นเพราะว่าหนังเรื่องนี้ดูที่บ้านเนี่ยผมว่าความสุขมันหายครึ่งนึงเลย
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็ใครที่สนใจจริงๆเนี่ยอยากให้พยายามหลบ spoil กันแล้วก็
อืม
มาดูแบบไม่รู้อะไรเลยจะสนุกที่สุดครับ
ครับผม อ่า หกเมษายน
ร้อยล้านไปเลย
ในโรงภาพยนตร์ครับผม
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะ